สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมเทคนิคการตัดรองทรงนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ คลิปเต็มนะครับ 5 นาทีนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้วออกมาได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาดูดีถูกใจลูกค้านะครับทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ชมเทคนิคนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงได้หวีใหญ่นะครับ การสร้างทรงก็คือการออกแบบทรงผมนะครับ ว่าเราต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ อาจารย์วันดีสร้างทรงได้หวีใหญ่เดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายนะครับ ดูท่าวางหวีท่าเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัดเสร็จแล้วอาจารย์วันดีจะกันไปเลยนะครับ รอบเดียวขึ้นจากขวาจบซ้ายออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ทรงผมประมาณนี้ก็ ลูกค้าใช้บริการกันเยอะอยู่นะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ เป็นรองทรงสั้นนะครับ ผมด้านบนอาจารย์วันดีจะซอยสั้นนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ดูท่าวางหวีท่าเดินปัตตาเลี่ยนนะครับ เดินหวีเดินปัตตาเลี่ยนแบบนี้จะทำให้ไม่ค่อยตกหวีนะครับ วางมือนิ่งๆนะครับ ลูกค้าผมเส้นเล็กๆนะครับ ผมค่อนข้างยาวนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่าย ตัดแบบไหนแล้วออกมาได้เร็ว ตัดแบบไหนแล้วทรงผมออกมาดูดีถูกใจลูกค้านะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ดูตามในคลิปได้เลยนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายเดินรอบเดียวแล้วจบเลยนะครับ ออกมาเป็นรองทรงเลยนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ มีตัดมีซอยนะครับ ทำให้ดูครบเลยนะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ปกติอาจารย์วันดีจะพาทีมฝึกอาชีพตัดผมกับอาจารย์วันดีไปบริการตัดผมฟรีตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์วันดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ ได้ตัดผมจริงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ต่างจังหวัดมีที่พักให้พร้อมนะครับ เดินรอบเดียวออกมาก็เป็นรองทรงแล้วนะครับ ถ้าเราวางหวีนิ่งๆ เดินปัตตาเลี่ยนนิ่งๆนะครับ วางให้ถูกวิธี เดินปัตตาเลี่ยนถูกวิธี งานก็จะง่ายนะครับ ทำให้งานเราไม่ยากนะครับ การตัดรองทรงนะครับ สไตล์อาจารย์วันดีนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์วันดีนะครับ อาจารย์วันดีจะทำสิ่งไหนที่อาจารย์วันดีถนัดมาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับ เสร็จแล้วก็จะซอยเลยนะครับ อาจารย์วันดีลดส่วนผมนะครับ ความยาวเริ่มช่อกลางศีรษะก่อนนะครับ ไล่ลงมาหาด้านหน้านะครับ ใช้หวียกตัดเลยนะครับ เป็น3แถวนะครับ แถวกลางแถวข้างนะครับซ้ายขวานะครับ ทุกช่อให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ จะรู้ได้ไงว่าผมเท่ากันไม่เท่ากันนะครับ เวลาเอาหวียกขึ้นไปตัดนะครับ ให้ยกผมที่ตัดแล้วขึ้นไปด้วยนะครับ ไปบวกทุกครั้งนะครับ พอผมที่เราตัดแล้วกำลังจะหลุดจากหวีก็ตัดเชื่อมได้เลยนะครับ ทุกช่อนะครับ ให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ ทั้งศีรษะนะครับ ยกผมที่ตัดแล้วขึ้นมาด้วยทุกครั้งนะครับ มาวัดนะครับ อาจารย์วันดีชี้บอกอยู่นะครับ ใช้ปลายกรรไกรชี้บอก ใช้ปลายนิ้วชี้บอกอยู่นะครับ เทคนิคการตัดนะครับ ทรงผมก็จะออกมาเท่ากันนะครับ เข้ารูปเข้าทรงเลยนะครับ ทรงผมประมาณสไตล์ drop cut ด้านบนก็จะซอยประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคการซอยผมแบบไม่ยากนะครับ ขั้นตอนน้อยนะครับ อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ตัดแบบไหนให้ง่ายมาชมกันนะครับ ตัดความยาวได้เข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ซอยด้วยกรรไกรฟันปลาอีกนิดเดียวนะครับ ทุกช่อนะครับ ให้เชื่อมกันให้ balance กันนะครับ ซอยเช็คปลายผมนะครับ ทำให้ปลายผม soft ขึ้นละมุนขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าไปสระผมดูแล เองก็จะดูแลง่ายนะครับ ทรงนี้หวีลงธรรมชาติ ปล่อยลงธรรมชาติก็สวยนะครับ ก็ดูดีนะครับ ทรงผมก็จะดูทันสมัยนะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ สไตล์ drop cut นะครับ ผมด้านบนประมาณนี้นะครับ หรือจะเซตเสยก็รออีกแบบนึงนะครับ หวีลงธรรมชาติก็จะแบบนี้นะครับ ปล่อยธรรมชาติก็เป็นทรงนะครับ ขอบคุณในแบบด้วยนะครับ เป็นลูกค้ากันมายาวนานมากนะครับ ลูกค้านี่30 กว่าปีแล้วนะครับ เซตเสยก็รออีกแบบนึงนะครับ หล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ ทรงผมประมาณนี้ ดูหล่อเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เป็นรองทรงกลางๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ